โอ้โห รอบนี้เป็นพ่อค้าเหรอคะ พ่อค้าจะมาขายไอติมเหรอคะ โอ้ พ่อค้าชื่ออะไรคะ
ฮะชื่อกังฟู
พ่อค้าชื่อกังฟู ตอนนี้พี่กังฟูกับดีไซน์เขาจะมาสลับกันเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายไอติมกันนะคะเพื่อนๆ นี่รอบนี้พี่กังฟูเป็นคนขายก่อนนะ เข็นไปแล้ว เข็นไปขายให้ใครดีแล้วพ่อค้า ตากแดดแล้วไปเลย เรียกด้วยสิพ่อค้าเรียกลูกค้าด้วย ไอติมไอติมไอติมมาแล้วครับเงี้ย พูดด้วยแล้วเรียกลูกค้าด้วย เอ้าลูกค้ามาแล้วนั่นไงลูกค้ามาแล้ว ลูกค้าซื้อไอติมไหมครับ ลูกค้าปั่นจักรยานมาซื้อไอติมแล้วพ่อค้าหยุดก่อน ลูกค้าจะซื้อแล้ว อ้าวลูกค้ามาแล้วค่ะพ่อค้า นี่ ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้ว
ไอติมอะไร ฮะมัน ไอติมเยอะหรือเปล่า
เยอะไหมอะ
เอาอันนี้
โอ้ลูกค้าเอาอันนี้ค่ะพ่อค้าเท่าไหร่คะ
ไม่กลายเป็นสีเนี่ย
กลายเป็นสีนี้เหรอ
สีเหลืองสีอะไร
มัน สีส้ม
สี แดงสีเขียวด้วย
อ๋อ มันหมดแล้วหรือเปล่าไอติมมันนั้นอะ ใช่ไหม
ลองดูก่อน
มีไหมมีไหมโอ้โห
นี่มีนะ
มีเหรอ
ไม่ใช่
โอ้โหไอติมเยอะมากเลยนะคะดู
ไม่ใช่
นี่ขนาดขายไปเยอะแล้วนะยังเหลืออีกเยอะแยะเลยเหรอ
เอาอันนี้
อ๋อพ่อค้าลูกค้าเจ้านี้ค่ะกี่บาทคะ
10 บาท
10 บาทจ่ายเงินเลย เย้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  อ้าวไป โอ้โห ไอติมเยอะมากเลยนะคะพ่อค้าเข็นไปต่อแล้วนะคะเพื่อนๆนี่
ไอติมไปนะติ๊งติ๊ง
ไอติมมาแล้วนะติ้งติ้งไปเลยไปขายต่อเลย โอ้พ่อค้าจะไปขายไหนเนี่ย เข็นไปอีกแล้วนะคะ ไปเลยเข็นไปเลยพ่อค้าจะไปขายใครเอ่ย เอ้าลูกค้าคนเดิมตามมาอีกแล้ว <laughs> จะตามมาซื้อไอติมเหรอคะ โอ้โหแท่งเมื่อกี้กินหมดแล้วเหรอคะ โอ้โหทำไมกินเร็วจังเลยจะตามมาซื้ออีกแล้วเหรอ พ่อค้าพ่อค้าซื้อไอติมหน่อยจ้า พ่อค้าซื้อไอติมหน่อยจ้ามาทางนี้หน่อยจ้าพ่อค้า อะไรเอาของเร็ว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 มาเลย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 จ้ามาเลยจ้าโอ้โหเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลยนะคะพ่อค้าเห็นยังไงคะเนี่ยพ่อค้า จอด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 จ้าโอ้โห ทำไมไอติมพ่อค้าเยอะจังเลยจ้า โอ้เรื่องอะไรไอ้ในนี้เนี่ย โอ้โหดูสิมีไอติมเยอะแยะเลย กินไอติมอะไรดี
มีไอติมปลาโลมา
มีไอติมอะไรนะ ปลาโลมาเหรอ
ไม่ใช่ไมโล
อ๋อไอติมไมโล มีไอติมอะไรอีกคะพ่อค้าแม่ค้า
ทำไมดูเนี่ยทำไมไอติมเป็นสีนี่เนี่ย
เรนโบว์เหรอไอติมเรนโบว์ด้วยนะคะ อะไรอีก
มีเยลลี่
เยลลี่ด้วยเหรอ
มีแตงโม
อยากเห็นข้างในแล้ว
มีแตงโม
โอ้ขอดูข้างในหน่อยนะ
นี่ แม่เย เมา
โอ้นี่ไงเย็นด้วยเย็นด้วยเหรอพ่อค้าโอ้มีอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้น้ำ
น้ำแข็งแห้ง
เดี๋ยวกัดมือ
มันจะกัดมือด้วยเหรอ
กัดมือมันจะกัดมือมันจะออกไม่ได้
อ๋อมันจะเอามือออกไม่ได้เลยใช่ไหม
โอ้
โอ้โหมันเหมือนตู้เย็นตู้แช่ไอติมจริงๆเลยนะคะดูสิ ดูดิโอ้นี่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 ตรงนี้เป็นไอเย็นเลยค่ะนี่แช่ไอติมได้จริงๆเลยนะไม่ละลายใช่ไหม ว้าวโอ้อันนี้ที่เห็นขาวๆนี่มันคือโอ้ดูดิเห็นไอเย็นไหม โอ้
ลองชิมดูไหม
ลองชิมเลยเหรอ
ได้ลองชิมลองชิม ลองชิมมาอร่อยนะ
เหรอต้องลองชิมเหรอโอเคชิมเลยค่ะให้ขอดูหน่อยโหมันเย็นมากเลยนะคะนี่เห็นไหม
ลองจับดูสิมันเย็นนะ
มันเหมือนตู้เย็นเลยใช่ไหมเหมือนตู้แช่ไอติมจริงๆเลย
เฮ้ยเย็น
อุ้ย
เรามาลองแกะ
โอ้โหเย็นจริงๆด้วย
นี่ ไอติมเป็นสี
ไม่ละลายนะนี่ดิโอ้โห อย่างนี้แช่ได้ทั้งวันทั้งคืนก็ไม่ละลายเลยสุดยอดไปเลยปิดไว้ดีกว่า
นี่เรามากินไอติมกันไหม
พ่อค้าจะกินเองเลยเหรอคะ โอ้โหแกะเลยค่ะ
เริ่มตัวฟูแชทอยู่นี่ก่อนไอติมอ่ะ
อ๋อ แล้วจะกินก็แกะเลย
กินเลย
นายพี่กังฟูโอ้โหไอติมอะไรพี่กังฟูรู้ไหม ไอติมไมโล
ไอติมไมโล
ติมไมโลโอ้โหมันไม่เป็นอย่างนั้นนะ
ไอติมไมโล
แบนตะเล็ดแตะแต่ โดนทับแบนตะเล็ดแตะแต่ใช่ไหมกินเลย อร่อยไหม
แม่ถ่ายหนูบ้าง
ถ่ายอยู่ค่ะ ดีไซน์ทำอะไรเอ่ยโอ้โหดีไซน์ปั่นจักรยานนะจักรยานของพี่กังฟูใช่ไหม ปั่นเลย ไปแล้วปั่นจักรยานสองล้อพี่กังฟูไปนู่นแล้วนะคะ ถึงนู่นแล้วโค้งกลับมาเลยนะ ไปพี่กังฟูเข็นรถไอติมตามไป ไปเลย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 ตามไปเลยตามไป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 โอ้ยอย่าชนกัน โอ้โหเท่มากเลย
ไอติมลายลาย
ไอติมลายลาย ไอติมละลายกินให้หมดก่อน
เนี่ย